หน้าที่เมื่อเราทำสัญญากันแล้วคุณมีหน้าที่ต้องส่งมอบ ทรัพย์สินให้กับฉันการส่งมอบก็ต้องส่งมอบให้ถูกต้องด้วยนะคะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่ละคนปนกัน มีนะ เช่น เนี่ยหน้าเนี้ยหน้าทุเรียนหน้าเงาะถูกไหมเราไปซื้อเราบอกว่าให้เขาส่งมอบเงาะมามาสิบกิโลแต่ปรากฏว่า <coughs> ส่งมายี่สิบกิโล แปลว่าทำไมคะส่งมอบผิดไหมผิดจากเจตนาที่ตกลงกันไหม มากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ย
น้อยกว่า
น้อยกว่า
เออสั่งสั่งสั่งซื้อทุเรียนสิบกิโลแต่เขาส่งมอบมายี่สิบกิโล
อ๋อ มากกว่า
อ๋อมากกว่า
มากกว่าถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้ามากกว่าก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาทั้งหมดหรือเราจะเอาแค่ส่วนที่เราต้องการ ถ้าเราเอาทั้งหมด เราก็ยอมรับแล้วก็จ่ายเงินตามส่วนก็คือยี่สิบกิโลแต่ถ้าเราไม่เอาเราบอกว่าสั่งสิบมายี่สิบบอกปัดไม่เอาเลยทั้งหมดก็ได้เพราะไม่ตรงตามที่เราตกลงกันไว้หรือจะบอกว่าเอาสิบบอกปัดสิบอะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่ที่ผู้ ซื้อ เป็นคนตัดสินใจ แต่ถ้าคนขาย ส่งมอบทรัพย์มาน้อยกว่าที่ตกลงกันก็ใช้คอนเซปต์เดิมค่ะ เราต้องการสิบโลแต่ส่งมาห้าโลอย่างเงี้ย เราอาจจะบอกปัดไม่เอาเลยก็ได้หรือเราจะบอกว่าอ่ะห้าโลก็ห้าโล ไม่ถึงสิบโลแต่เราก็ใช้ราคาเท่าไหร่คะแค่ห้าโลตามจริงอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าคนขายส่งมอบทรัพย์สินผิดไปจากที่ตกลงก็อยู่ที่ว่าคนซื้อจะยอมรับหรือจะบอกปัด ก็แล้วแต่ให้สิทธิ์คนซื้อ แต่ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์อาจจะมีปัญหานิดนึงเพราะอสังหาริมทรัพย์มันไม่เหมือนสังหาซื้อที่ดินมันจะบอกว่า มากไปน้อยไป บางทีมันอาจจะมีส่วนต่างอยู่ร้อยไม่เกินร้อยละห้าอย่างเงี้ยบางทีที่ดินมันชั่งเป๊ะๆไม่ได้ไงคะ มันก็เลยมีกรณีที่กฎหมายกำหนดว่าถ้าเป็นกรณีอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่ก็คือที่ดินนะคะ ถ้าระบุในสัญญาว่าฉันต้องการสิบไร่แล้วปรากฏว่าคนคนขายส่งมอบให้น้อยกว่าสิบไร่เช่นห้าไร่อันนี้อาจจะบอกปัดไม่รับเอาทั้งหมดเลยก็ได้หรือจะบอกอ่ะห้าไร่ก็เอามาห้าไร่แต่จ่ายตามส่วนนะก็คือจ่ายห้าไร่แบบนี้ก็ได้ <coughs> แต่ ถ้าที่ดินที่ส่งมอบอะค่ะมันขาดหรือน้อยกว่าไม่เกินร้อยละห้าบางทีมันนิดนึงอะที่ดินมันอาจจะมีติ่งอยู่ร้อยห้าอย่างเงี้ย กฎหมายก็เลยบอกว่าผู้ซื้อจะต้องรับเอาแล้วก็ใช้ราคาตามส่วนนะคะเว้นแต่ว่าถ้ารู้มาตั้งแต่ต้นก็จะไม่ซื้อแม้ทั้งมันจะไม่เกินร้อยละห้า ก็ว่ากันไปอันนี้คือเป็นกรณีที่การส่งมอบทรัพย์สินก็ต้องส่งมอบให้ถูกต้องตามที่เราตกลงกันไว้ในสัญญา นะคะไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปแต่ที่จะมีปัญหากันมากที่สุดเลยก็คือ ชำรุดบกพร่อง ชำรุดบกพร่องคืออะไรคะ เสื่อมอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่ไม่
เสื่อมสภาพ
เสื่อมสภาพ
เสื่อม เสื่อมราคา เสื่อมความเหมาะสมในการใช้ประโยชน์ เช่นเสื่อมราคาส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่มีมูลค่า เช่นเราซื้อแหวนเพชรมา แหวนเพชรเราก็รู้ว่าน้ำมันต้องปิ๊งใช่ไหม แต่ถ้าปรากฏว่ามีรอยนิดเดียวเนี่ย มาจากการอะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้การขนส่งแล้ว มันทำให้เพชรราคาตก อันนี้เขาเรียกว่าเสื่อมราคา แต่ถ้าเสื่อมประโยชน์ เช่นซื้อรถมาแล้วล้อหลุด หลุดจากการที่มันชำรุดก่อนที่จะมาถึงเรา อันนี้มันใช้ประโยชน์ไม่ได้ เขาก็เรียกว่าเสื่อมความเหมาะสมในการใช้ประโยชน์ หรือทุเรียนอย่างเงี้ย เนี่ยหน้าทุเรียนเลยค่ะ ซื้อทุเรียนมาเนี่ย อือหือ คนขายบอกว่าเนื้อสวยเหลืองดี กลับมาทุเรียนเน่าหมด อ่า นี่ ชำรุดบกพร่อง ไปเปลี่ยน ซื้อหนังสือมาขาดไปหนึ่งหน้า ไปเปลี่ยน เพราะมันชำรุดบกพร่อง เป็นหน้าที่ของผู้ขาย แต่ ไอ้ความชำรุดบกพร่องเนี้ย ต้องมีอยู่ก่อน ขณะทำสัญญา หรือในเวลาที่ส่งมอบทรัพย์สินให้แก่ผู้ซื้อนะคะ อ่า และปรากฏว่า ไม่ว่า ไม่ว่าผู้ขายจะรู้หรือไม่รู้นะ ว่ามันมีความชำรุดบกพร่อง ถ้าทรัพย์สินพวกนี้มันชำรุดมาอยู่ก่อน ขณะ หรืออย่างช้าเลยตอนส่งมอบ ความรับผิดยังเป็นของผู้ขายอยู่ ผู้ขายจะบอกฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้นะ ถ้าปฏิเสธแบบนี้ก็ไม่มีคนรับผิดหรอกค่ะ เขาก็จะไม่รู้กันทั้งนั้นแหละ แต่เมื่อใดก็ตาม ถ้าทรัพย์พอมันมาอยู่กับเราแล้ว แต่ถ้าเราเป็นคนทำให้มันบกพร่องเอง เช่น เราซื้อมาแหวนเพชรมันปิ๊งเลย แต่ปรากฏว่าเราใส่ไปแล้วเราเอาไปโดนกับโต๊ะเก้าอี้เอง อันเนี้ยความชำรุดบกพร่องไม่ได้เกิดจากคนขายนะคะ เกิดจากผู้ซื้อแล้ว มันจะเข้าข้อยกเว้น ที่ผู้ขายไม่ต้องรับผิดในความชำรุดบกพร่อง มีอยู่สามกรณี กรณีแรกคือผู้ซื้อรู้อยู่แล้วในเวลาซื้อขายว่าทรัพย์นั้นชำรุดบกพร่อง หรือควรรู้ว่าทรัพย์นั้นชำรุดบกพร่อง หากผู้ซื้อได้ใช้ความระมัดระวัง ถึงคาดหมายอย่างมีชน เช่น ถ้าสมมติว่า ของชิ้นเนี้ย มันถูกมากเลย อ่ะ เราก็ต้องคิดละ ของปกติมันขายอยู่ราคา สองพัน วันนี้เขาขายในราคา หนึ่งพัน บาท หนูคิดว่าทำไมราคามันถึงถูก มันจะมีป้ายอะไรมาติดไว้
ลด
ลด
ลดและลด
ลด ลด
เซลล์ลด
เซลล์ลดราคา
ลดราคา
แลกแจกแถม แปลว่าของมันอาจจะมีตำหนิ ถูกไหม หรือว่าของนั้นอะ มันอาจจะมีสภาพที่ไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่เราบอกไม่ผ่าน คิว ซี หรืออะไรพวกนี้ คือบางทีอ่ะคนขายไอ้คนซื้อก็รู้ว่าไอ้สินค้าเนี่ยมันอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือควรรู้ได้เซลล์เยอะๆเนี่ยควรจะรู้ได้ว่ามันจะต้องมีอะไรที่ไม่ได้สมบูรณ์หรือคนคนขายบอกเลยเนี่ยกองเนี้ยห้าสิบบาทเพราะว่ามันขาดตรงกระดุม อ้าวจบอันเนี้ยรู้อยู่แล้วแล้วซื้อมาก็แปลว่าคุณยอมรับ ที่จะซื้อในส่วนนั้นดังนั้นคนขายก็ไม่ต้องรับผิดชอบไม่ใช่กลับมาถึงบ้านนะกระดุมขาดนี่ว่าเอาไปเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้เพราะคุณรู้อยู่ตั้งแต่ตอนซื้อมาแล้ว นะคะ หรือผู้ขายไม่ต้องรับผิดในความชำรุดบกพร่องก็ได้หากความชำรุดบกพร่องนั้นเห็นเป็นประจักษ์ชัดแจ้งในเวลาส่งมอบ และผู้ซื้อก็รับไว้โดยไม่อิดเอื้อนเช่นไปซื้อหนังสือที่ปกขาดเราก็เห็นเพราะมันอยู่หน้าปกเลยอะแต่คนขายบอกว่าโอเคโอเคลดให้ อันนี้ชัดเลยลดให้ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จบอย่างเงี้ยก็แปลว่าคุณรับไว้โดยไม่อิดเอื้อนเพราะคุณไม่โต้แย้งและคุณก็เห็นเป็นประจักษ์เพราะมันอยู่หน้าปกแปลว่าคุณก็รับไว้คุณก็จะไม่ให้เขารับผิดในตอนท้าย ก็ไม่ได้นะคะหรือที่ทรัพย์ที่จะเกิดขึ้นจากการขายทอดตลาดอะค่ะ อันนี้คือคุณต้องยอมรับนะทรัพย์จากการขายทอดตลาดมันก็จะเป็นทรัพย์ทั้งมีประเภทมือหนึ่งมือสองหรือทรัพย์อะไรก็แล้วแต่คุณก็ต้องถือว่าการขายทอดตลาดนั้น ยอมรับความเสี่ยงในส่วนนั้นไป นะคะอันนี้ก็คือในส่วนของความรับผิดชอบในความชำรุดบกพร่องของสัญญาซื้อขายของผู้ขายนะคะ เออคำนี้เคยได้ยินไหม รอนสิทธิ์ เคยได้ยินคำว่ารอนสิทธิ์ไหมคะ
มาจากคำว่าลิดรอนหรือเปล่าลิดรอนเหมือนกันไหมอาจารย์
รอนสิทธิ์เป็นแบบนี้ค่ะ คือปกติ ไปกินเนี้ยถ้าเราซื้อทรัพย์มาทรัพย์ต้องอยู่ในมือเราถูกไหม
ครับ
แต่มันอาจจะชำรุดบกพร่องเสื่อมราคาเสื่อมประโยชน์อันนั้นก็เรื่องชำรุดบกพร่องแต่ถ้ารอนสิทธิ์นะคะมันเป็นกรณีที่เราซื้อทรัพย์มาแล้วปรากฏว่ามีบุคคลภายนอกอะค่ะมารบกวนขัดสิทธิ์ของเราและบุคคลภายนอกนั้นเป็นบุคคลภายนอกที่มีสิทธิ์ดีกว่าเรา เออมันเกิดอะไรขึ้นมันมีเคสแบบนี้ด้วยเหรออาจารย์มีค่ะ ก็คือกรณีที่เกิดขึ้นนะ มาตราเนี้ยการรอนสิทธิ์จะมีสองกรณีก็คือหนึ่งบุคคลภายนอกมีสิทธิ์เหนือทรัพย์สินที่ซื้อขายอยู่ก่อนหรือในขณะทำสัญญาซื้อขาย ก็แปลว่า ตอนซื้อมา ของชิ้นเนี้ยมีเจ้าของ เป็นผู้มีกรรมสิทธิ์เหนือทรัพย์สินตัวนี้อยู่ก่อนแล้วอ่ะยกตัวอย่างเลยก็ได้เช่น ดำอ่ะ เขาได้ซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องนึงจากนายแดงแปลว่าดำเป็นใครคะผู้ผู้ซื้อหรือผู้ขาย ดำ
ผู้ผู้ซื้อครับ
ได้ซื้อโทรศัพท์เครื่องมือถือเครื่องนึงจากนายแดง
ผู้ซื้อครับ
ดำเป็นผู้
ผู้ซื้อครับ
ผู้ซื้อ
ครับ
แดงเป็นผู้ขาย นะต่อมา ขาวขาวเป็นบุคคลภายนอกละเพราะไม่ใช่คู่สัญญาไม่ใช่ดำกับแดงถูกไหมแต่ขาวเนี่ยมาอ้างต่อในดำว่าตนเนี่ยเป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือที่ซื้อขายกันเอาเราก็งงสิก็ฉันเพิ่งไปซื้ออีตาแดงมาเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย หนูต้องซื้อดีๆด้วยนะชอบแบบอารมณ์ซื้อของอ่ามือสองจากร้านอะไรเงี้ยปัญหานี้จะเกิดขึ้นบ่อย โดยที่ขาวบอกว่า แดงได้ลัก ขโมยอ่ะโทรศัพท์ของตนมา อ้าวตายละทำไง ตอนนี้ใครใครใครกำลังอ้างความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์กันคะ
ขาวครับ
ขาวกับใครคะ
ขาวกับขาวกับดำครับ
ขาวกับดำดำบอกฉันซื้อมา ฉันเป็นผู้ซื้อมาจากสัญญาซื้อขายขาวบอกฉันเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เพราะมือถือเครื่องนี้ถูกขโมยไปโดยแดงขโมยไปขายให้กับดำ อาจารย์ก็เลยถามว่า แล้วแบบนี้ใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่แท้จริง ขาวกับดำเป็นใครคะ
นายดำได้ซื้อไปแล้ว
การถูกขโมยไปถูกลักไปเนี่ยกรรมสิทธิ์ขาดไหมกรรมสิทธิ์โอนไปยังคนที่ขโมยของไหม เข้าใจคำถามไหม
เอ่อ ของต้น
เราเรามีถือ เรามีมือถืออยู่เครื่องนึงเนี่ยมีคนขโมยมือถือเราไปเนี่ยอาจารย์ถามว่ามือถือเครื่องเนี้ย เจ้าของกรรมสิทธิ์เป็นเป็นอาจารย์หรือเป็นของโจรไปแล้ว
เป็นของโจรครับ
เฮ้ยเหรออย่างนั้นถ้าขโมยของหมดนี่โจรเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หมดเลยนะเขาก็เอาไปซื้อขายได้ไม่ผิดเลย
มัน มันก็เป็นกรณีกฎหมายรับซื้อของโจรอีกอาจารย์
ยัง
หรือเปล่า
ใช่ต้องบอกงี้ก่อนนะกรรมสิทธิ์มันจะโอนเปลี่ยนมือไปยังบุคคลอื่นได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นการโอนกรรมสิทธิ์ที่ชอบ
อ๋ออ๋อ
เช่นมีคนมาซื้อต่อเราไป หรือเราให้ให้โดยเสน่หากับเขาเพราะเราอยากให้อ่าอันเนี้ยคนที่ได้มือถือเราไปจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์คนใหม่แต่ถ้ามีการแย่งการครอบครองเช่นการขโมยไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ
ลักไปแบบเนี้ยไม่นะคะกรรมสิทธิ์ยังเป็นของเจ้าของคนเดิมเขายังติดตามเอาคืนแต่เขาไม่รู้ว่าใครขโมยของเขาไป
ก็คือ
แล้วสุดท้ายเขาก็มาเจอว่าไอ้ตาแดงเนี่ยขโมยแล้วเอาไปขายให้กับดำ
อืม
ขาวก็เลย บอกว่าฉันเนี่ยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์มันจะอยู่ในมาตราหนึ่งสามสามหกค่ะลองเปิดดูก็ได้หนึ่งสามสามหกอ่ะเขาบอกใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์มีสิทธิ์ติดตามเอาคืนจากบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์ยึดถือไว้ซึ่งแดง และดำไม่มีสิทธิ์ขาวขาวมีสิทธิ์ดีกว่าอ้าวตายละอีตาดำต้องคืน ถ้าเขาพิสูจน์กันได้อย่างนี้นะมันต้องพิสูจน์กันให้เห็นนะไม่ใช่ว่ามีใครมาอ้างแล้วจะให้เขาไปเลยนะพอพิสูจน์กันเสร็จโอ้จริงด้วยโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของขาว
ครับ
ดำต้องคืนโทรศัพท์เครื่องนี้ให้กับขาวไหม
ต้องคืนครับ
คืน
ครับ
พอคืนเสร็จก็แปลว่าไอ้ทรัพย์สินที่ซื้อมาเนี่ยไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เพราะถูกรอนสิทธิ์ก็คือ มือถือไม่อยู่ในมือฉันแล้วอะค่ะ ถูกรอนสิทธิ์ไปแล้วก็คือขาวเขาพิสูจน์ว่าเขาเป็นบุคคลภายนอกที่มีสิทธิ์ดีกว่าเขาก็เลยได้โทรศัพท์เครื่องนั้นไปตายแล้วแล้วดำจะทำยังไงล่ะ ดำไปหาใครอะ
ดำก็ไปหา
ดำได้เครื่องนี้มาจากใครอะคะ
แดงก็ไปหาแดงครับ
แดงอืมดำต้องไปหาแดงแดงคือผู้ขายแดงต้องรับผิดชอบคืนเงินให้กับดำผู้ซื้อเพราะดำถูกรอนสิทธิ์ จากบุคคลภายนอก แดงต้องรับผิดค่ะ คุณไม่ต้องเสียเวลาไปสู้กับขาวเลยสู้ไงคุณก็ไม่มีทางชนะเพราะขาวเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงคุณต้องมาบอกตามสัญญาซื้อขายว่าแดงฉันถูกรอนสิทธิ์นะเพราะว่าขาวเอาโทรศัพท์ไปแล้วฉันซื้อจากคุณนะเพราะฉะนั้นมือถือไม่มีแล้วคุณก็ต้องรับผิดชอบคืนเงินให้กับฉัน ให้เขารับผิด ตามสัญญาซื้อขายในเรื่องความรับผิดของผู้ขายในการถูกรอนสิทธิ์ สี่จุดห้า
อันนี้มาตราสามสามหกอาจารย์
หนึ่งสามสามหกเป็นเรื่องของไอ้นี่ค่ะ สิทธิ์ของความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อาจารย์ให้ไปดูเพราะว่าขาวเนี่ยเขาอ้างมาตราหนึ่งสามสามหก
อ๋อผมผมดูผิด
เขาเรียกว่ากรรมเจ้าของกรรมสิทธิ์
ผมดูสามสามหก
เขาเลยมีสิทธิ์ดีกว่า
ผมดูสามสามหกเลยไม่อ่านไม่ออกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมีหนึ่งด้วยจ้ะพันหนึ่งสามสามหกแต่หนึ่งสามสามหก
ครับครับครับ
เออเออ เปิดเปิดมาตราผิดจะผิดหนึ่งสามสามหกจ้ะเขาเรียกว่าเจ้าของกรรมสิทธิ์จ้ะ
ครับ ครับครับ ครับครับครับ
อ่าโอเคนะอันเนี้ยอันนี้เราไม่ค่อยรู้เรารู้แต่ว่าเออชำรุดบกพร่องแล้วไปเปลี่ยนได้
ครับ
เออไอรอนสิทธิ์เนี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยอะไร สมมุติว่าอ่ะอันนี้อาจารย์สมมุติเพิ่มเติมนะถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อบ้านหลังหนึ่ง มา แล้วปรากฏว่า เราฝันเห็นผีทุกคืนเลย แล้วเอาบ้านเนี้ยไปคืนคนขายได้ไหม ซื้อบ้านมือสองมาค่ะ แล้วพอซื้อปุ๊บ เราอยู่บ้านไม่ได้เลยอะค่ะ ฝันเห็นผีทุกวันเลยอะค่ะ เราบอกว่าเราถูกรอนสิทธิ์ได้ไหมคะแล้วเอาบ้านไปคืนคนขายได้ไหมคะ
ไม่น่าจะได้นะได้ครับอาจารย์
ได้เหรอ <laughs> จริงๆเคสไม่ได้นะคะเพราะว่าบุคคลภายนอกมันต้องเป็นคนที่มีตัวตนอะอันเนี้ย
นะ อ๋อ
มันคือเออเราคิดไปเอง
ใช่ใช่
ว่า ผีอะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่ไง
อ๋อมันไม่มีตัวตน
หรือว่าแม้กระทั่ง เออไม่มีตัวตนผีไม่ใช่บุคคลภายนอกค่ะเพราะฉะนั้นมันต้องดูองค์ประกอบกฎหมายถึงบอกมันละเอียดมันต้องวิเคราะห์อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเราไปซื้อไปซื้อบ้านติดถนนนะแล้วเด็กแว้นน่ะ
อ่า
วิ่งกันทั้งคืนเลยแล้วเรานอนไม่หลับอย่างเงี้ยเราจะบอกว่าบุคคลภายนอกรบกวนขัดสิทธิ์เราก็ไม่ได้เพราะว่า แว้นเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายถูกไหมคุณต้องไปขจัดก็คือต้องไปแจ้งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเขามาดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยอะไรก็ว่าไปแต่คุณจะมาอ้างว่าเด็กแว้นทั้งคืนฉันไม่ได้นอนถูกรบกวนสิทธิ์คืนบ้านอันนี้ก็ไม่ได้
ครับ
นะอันนี้อันนี้คือตั้งข้อสังเกตว่าการที่จะถูกรอนสิทธิ์เนี่ยมันต้องเกิดจากการที่บุคคลภายนอกที่เขามีสิทธิ์ดีกว่ามาอ้างเอาของชิ้นนั้นไปเราถึงจะกลับไปหาคนขายเพื่อให้เขารับผิดในฐานะการถูกรอนสิทธิ์ได้ แต่ถ้าเรียนเรียนกฎหมายอ่ะใครชอบกฎหมายนะ เรียนกฎหมายสนุกมันเยอะกว่านี้อีกอันนี้อาจารย์แค่ปูพื้นนะถ้าถ้าถ้าลงลึกกฎหมายอย่างที่อาจารย์สอนเด็กภาคปกติสาขาอาจารย์เองเนี่ยของนิติศาสตร์เนี่ยต้องเอาคำพิพากษาฎีกามากางดูกันอ่ะดูกันเป็นเคสอ่ะอย่างที่อาจารย์เล่าเมื่อเช้าเรื่องเคสไอ้วางยาสนะ